พี่น้องเอ๋ยอย่าสุไลลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าอย่าสุละเผาเสือไปหลงย่องผู้เพิ่นดีขั้นเจ้าได้ขี่สร้างกั้งห่มคือพญาอย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายค่อนกลา พี่น้องเข้าคนอีสานครับบ่ถิ่มกันครับไปไส กับเลือดอีสานอ่อยต่อย ซอยชมซอยเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ
เอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเลือกเอาควายไปเลี้ยงพี่น้องครับ วันนี้มีสาวท้องแรกใหญ่ๆ สาวน้อยนุ่มรอพี่น้องเฮานะครับ เพิ่นสิเปิดจักตัวนะครับราคาสิเป็นยังไงมาหุ่นจักกับเจ้าของเพิ่นสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวครับ
น้องหน่อยจ้า
พี่ยูครับ
บ้านกระนวนตำบลกระนวนอำเภอซ้ำสูง จังหวัดขอนแก่นค่ะ
จากรายการเฮามื้อนี้ สี่รายการนะครับ สวยๆเลยนะครับมื้อนี้ โอ้ เจ้าตัวแรกนี่ก็ปวดแล้วมั้งเบียง พันสร้างนะครับเอาเบอร์โทรครับ
ศูนย์
ศูนย์ แปด ศูนย์
สาม
สาม เก้า สี่
สามสาม
เก้า สาม สาม ห้านะครับเป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์ โทรได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงพี่น้องครับ
ค่ะ
เอาตัวแรกแห้งมันมาเลยมันฮ้อน
ตัวนี้เป็นแม่สาวท้องแรก
สาวท้องแรกนะครับ
ส่วนสูงร้อยสี่สิบเจ็ด
โอ้ใหญ่ครับเห็นไหม
ตัวเพิ่นนี่เป็นลูกสาวของเก้าเจริญค่ะในท้องท้องบิ๊กอุ สอง
ลูกสาวก้าวเจริญ
จ้าสิเขาสอง
ท้องกับบิ๊กอุทัย นะครับสีเข่าสองเดือน
แมนค่ะ
ตรวจท้องไหมครับเนี่ย ตรวจแล้วเนาะ
แมนค่ะมีคลิปอุลตราซาวด์ตรวจ
อ่าเพิ่นตรวจแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับมีมีคลิปมียังให้พร้อมนะครับมีคลิปอุลตราซาวด์ให้พร้อมพี่น้องเฮาเนี่ยเนี่ย ลูกสาวเก่าเจริญนะครับแล้วก็ท้องกับบิ๊กอุทัย โอ้ ใหญ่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 งามเลยตัวนี้
ต่างกันได้ค่ะ
สูงเท่าไหร่ก่อน สูง
สูงร้อยสิบบวกลบ
ร้อยสี่สิบเจ็ดบวกลบนะครับสาวทองแรกเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ใหญ่ อ้างดีเนาะ
ค่ะ
ขนาด พึ่งท้องได้แค่สองเดือนเด้อพี่น้องเฮาเนี่ยนะครับเนี่ย เรียกว่าท้องเจ็ดแปดเดือนนี่เบิ้งบ่ได้ หนาตึ๊บนะครับเราข้อยกข้อกายดี อุ้ยเป็นลูกสาวเก่าเจริญที่หนางามมากๆเลยพี่น้องเด้อนะครับเป็นเป็นนานี่เป็นส่งควายผูเลย ผมคือเห็นแต่ไก่ท้องทนแล้วถนาแบบนี้พี่น้องเฮา นะครับพูดนะเบิ้งในเปียงเบิ้งวงเขาเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ มาหันวงเขามาชิ่งดีป่ะครับตัวนี้ เส้นหลังตรงนะครับสี่เหลี่ยมพื้นผาโอ้หางยาวตัวนี้ไหม
เดี๋ยวให้เบิ้งท้ายกัน
ป๊าดตัวหางไหม หางปานหางมาพี่น้องครับ จับสูงดี เลือกลามดี เอา มาหันหน้ามาบัดนี้ มายืนเลย กึก โอ้มันคือควายผูกเนี่ย <laughs> เบิ้งพี่น้องครับปันตัวผูเด้อพี่น้องเด้อ เบิ้งส่งเขาเพิ่นนะครับ คือว่าพี่น้องเฮาเบิ้งเนี่ยวงเขาเพิ่นนะครับปานเจ้าไก่ทองนะครับ บุ้ยพูดอ่ะบุ้ย เท่าไหร่สาวทองแรกร้อยสี่สิบเจ็ด
เปิดไว้หกหมื่นเก้าพันบาทค่ะ
เท่าไหร่ก็
หกหมื่นเก้าพันบาท
บ่มีแสนบ่มีหยังที่น้อง
บ่มีแสนค่ะ แลกได้เปลี่ยนได้ตื้มได้สดได้ค่ะ
น่า พี่น้องผู้ใดอยากได้สดก็สดไปนะครับผู้ใดอยากแลกก็แลกได้ อยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้ นี่เลยขอแต่ว่าโทรมา
แม่บอกใส่ไง
มีงบมีทุนเท่าไหร่คุยมาคุยเลยเนาะ
แม่นค่ะ
เบิ้งพี่น้องเฮานะครับโอ้แต่ราคานี่โพดดิพี่น้องเฮานะครับ
ส่งฟรีร้อยโลค่ะ
หกหมื่น หกหมื่นเท่าไหร่ก็
หกหมื่นเก้าพันบาทค่ะ
ปาดห้องก็ซื้อตีนี่
ห้องค่ะ
ส่งฟรีไกลปานใดราคานี่
ส่งฟรีร้อยโลค่ะ
ส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลพี่น้องเฮาเอาอีสานซะ มันยอมโพด
จ้ะ เอาเบิ้งไม้คางมาดิ
โอ้ พูดนะแม่โอ้ยชิ่งดีครับเด้อพี่น้องเด้อ ชิ่งดีนะครับ
สดๆค่ะ
หัวใหญ่พี่น้องเฮาลำต้นลำตัวใหญ่นะครับหางเลือกลามดีแข้งขากระดูกกระเดี่ยวนะครับได้การเลย พูดนะเมื่อได้เพียงโอ้
ใหญ่หึก
โทษโทษโทษหกหมื่นเก้าพันบาท
หกหมื่นเก้าพันบาทค่ะ
ลูกสาวก้าวเจริญ
แมนค่ะ
ท้องกับบิ๊กอุทัยสองเดือน
จ้า
ตรวจท้องเรียบร้อยแล้วพี่น้องเฮามีคลิปอุลตราซาวด์ให้พร้อมนะครับตัวนี้ อ่าราคาสดนะครับ หกหมื่นเก้าพันบาทแลกได้เปลี่ยนได้แล้วแต่พี่น้องที่พิจารณาเลย
จ้า
พูดนะอยากเปลี่ยน ควายมันออกก็ได้
จ้า
อยากเปลี่ยนตัวผู้พอพันธุ์ใหญ่ๆออกก็ได้นะครับ อ่าสมมติว่าของเพิ่นใหญ่ก็เฮาเฮาก็ตื้มเพิ่นได้เนาะ
ได้ค่ะ
นั่นพี่น้องเฮานะครับ
เอาตามความเหมาะสมค่ะ
อ่าตำนี้ได้มีบ่
บ่ค่ะรับประกันตำหนิทุกโตค่ะหางดอกขาทกรับประกันท้องค่ะ
มีแต่งามโพดเนาะ ตัวนี้มีแต่งามโพดดิเนาะ
รับประกันงามค่ะตัวนี้
คันว่ามีเงินสองแสนซื้อบ่ได้เด้พี่น้องเฮาสมัยได้สี่ห้าปีขึ้นหลังนะครับแต่อันนี้ผมว่าเป็นโชคดีของเกษตรกรแล้วนะครับได้แม่ใหญ่พัฒนาเลยพี่น้องเฮานี่ อืมผู้ใดอยากยกคอกอยากเปลี่ยนออกพี่น้องเฮาโทรมาเลยเด้อ หาน้องหน่อยเลยนะครับแน่นอนขนาดเลย พุ่นอุ้ยชิงไหม เจ้าท้องแปดเก้าเดือนนี่อยู่บ่ได้พี่น้องเฮานะครับเลี้ยงอ่างเมืองในเปียงแต่ซ้ำนี่กับซ้ำนี่ล่ะ
มีร้อยห้าสิบบวกแค่ไอ้แม่นี่
สอง สองเดือนขนาดท้องเพิ่งท้องสองเดือนนี่เนาะ
จ้า
แล้วกาท้องแรกพร้อมพี่น้องเฮาผลเมืองเส้นหลังผลตรงเปี้ยเลยนะครับโอ้งาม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  อัตลักษณ์งามหน้าตาทางเขา ได้การตำนี้บ่มีส่งฟรีให้คือเก่า บ่ต้องลอยโลดอกอีสานบ้านเฮาส่งรถ ไปเบิ่งตัวต่อไปเฮา ปาดจูงยาวเลยจูงยาวไปเลย
ลูกมา
อุ้ยหล่าเบิ่งทายยางอุ้ยเบิ่งในเพียง พูดนะอุ้ยคักคัก เอาพี่น้องครับบาดนี้มาเบิ่งชุดที่สองของรายการแม่ลูกเนาะ
แม่ลูกลูกตัวเมีย
แม่ลูกลูกตัวเมียแม่สดลูกสวย
แม่สดลูกสวยจ่ายลูก
ตัวนี้ถือว่าเป็นแม่พันธุ์ทรงลูกกันเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งลูกเพิ่นนะครับป๊าดโถลูกจักเดือนนี่
ลูกเพิ่นห้าเดือนไอ้
เดี๋ยวสิขอถ่ายลูกสักก่อนเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าถ้าถ้าเถื่อเพิ่นยางหนีไปหาหมูนะครับพุ่นน่ะ เบิ่งควายน้อยห้าเดือนนะครับพี่น้องเฮาพุ่นน่ะ ป๊าดถ่ายไหมลูกผู้ใดนี่เหรอ
ลูกสาวเก้าเจริญค่ะ
ลูกสาวก้าวเจริญพ่อพันธุ์ในตำนานพี่น้องเฮานะครับ เบิ่งในเปียงในตำนานล่ะก็ยังมีชีวิตอยู่ด้วยเก่าเจริญพี่น้องเฮานะครับ <laughs> เป็นพ่อพันธุ์ที่ส่งลูกเข้าถึงแชมป์ถึงแกนแชมป์หลายตัวแล้วก็เป็นพ่อพันธุ์ที่ส่งลูกเป็นควายยักษ์ควายใหญ่อีกหลายตัวพี่น้องเฮานะครับ นี่ เบิ่งในเปียง เบิ่งต้นตัวลำชิงเพิ่นนะครับเบิ่งข้อเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นไหม ลูกไหม ป๊าดตัว ยาวเนาะ ให้ลูกให้ลูกยาวครับเนาะ
ยาวค่ะ
ยาวข้อดีอัตลักษณ์งามพี่น้องครับพูดน่ะ กินเฟี้ยง
แม่กับยาวอ้าง
ตุยๆเลยพี่น้องเฮา แม่เพิ่นได้สูงเท่าไหร่นี่แม่เพิ่นนี่
แม่สูงร้อยสี่สิบสามค่ะ
แม่สูงร้อยสี่สิบสามพี่น้องครับ
ผสมผสมเพชรลำโขงไว้ สิบห้ามือละไอ้
สิบห้ามือแล้ว
แม่นค่ะผสม
ผสมน้ำเฮาเลยตินี่
แม่นค่ะผสมน้ำเฮา
อืมป้าดถั่วแม่งกับเบียร์มาจับตาหักแต่ <laughs> ขาวจานผ่านว่วงเขาเปิดกว้างเพิ่นสูงเท่าไดเกาะ
ร้อยสี่สิบสามค่ะ
ร้อยสี่สิบสามบวกลบเพิ่นได้ลูกจักลูกแล้วนี่เนาะ
ลูก ลูกสองสิไปไอ้
ลูกแรกทีนี่
แม่เพิ่นแม่นค่ะลูกแรกเป็นแม่ อ้างเขาซื้อค่ะ
อืม แต่ว่าสดหักอยู่ดีเนาะ
นาอ้างดีค่ะ
เบิ้งเงาพี่น้องเฮาเบิ้งความยาวของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
ไหนพี่ดูไหม
พุ่น อุ้ยผสมเพชรลำโขงไว้พร้อม นะครับแชมป์ แชมป์ ยักษ์ใหญ่พี่น้องเฮาเพชรลำโขงนะครับ เบิ้งพุ่น โธ่ ถือว่าเป็นแม่พันธุ์ทรงลูกป้าดฐานเต้านมมาแย่แย่เนี่ยแท้
เอา
บู๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอเบิ่งฐานเต้านมนิดหน่อยพี่น้องเฮา พูดน่ะ หันมาหันถ่ายมา ให้พี่น้องเบิ่งฐานเพิ่นกันน่ะ นี่พี่น้องครับควายน้ำนมดีอ่าเต้าเพิ่นสิแบบแบบงัวนมเลยพี่น้องเฮาพุ่นน่ะ อุ้ยเต้าบักใหญ่เลยนะครับ พุ่นน่ะ เบิ่งในเปียงเบิ่งลูกเพิ่นมา
บ่เรียกอ้าง
โคตรแล้วคู่นี้ยักบาทนี่คมนี่
โคมนี่เปิดไว้หกหมื่น
ฮะ
แม่ลูกโคมนี่เปิดไว้หกหมื่นห้า
หกหมื่นห้า เอา <laughs> แยกได้ป่ะนี่ <laughs> โอ้ป้าดตัวแต่ว่าว่าเป็นแต่แยกหรอกเนาะลูกเพิ่นกินนมอยู่
แยกได้ค่ะ จ้ะแยกก็ได้
แยกก็ได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อนะครับอยากได้อยากได้แม่ก็เอาอยากได้ลูกก็เอาแต่ว่าลูกนี่โพดแล้วเบิ่งหัวโหนกป้าดลูกหัวโหนกบักคักเลยพี่น้องเฮา
อันนั้นก็ได้
เอาสวยๆนะครับลูกสาวเก้าเจริญห้าเดือนพี่น้องครับคุณ
แต่เมียเพิ่นแต่เนื้อก็สิบ่ได้สี่หมื่นแล้วติอ้ายนี่ <laughs>
ป้าดเบิ่งแม่เพิ่นพี่น้องเฮานะครับ
เอาจะเฝ้าไปแม่บน้ำ
<laughs> ควายห่อนควายห่อนควายห่อนตำนี้ได้มีบ่นี่
บ่ค่ะรับประกันตำนี้ค่ะ
หกหมื่น
หกหมื่นห้าพันบาทค่ะ
หกหมื่นห้าพันบาทแม่ลูกลูกตัวเมียนะครับ
จ้า
ป้าดตัว เบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องเฮา ยาวเด้อพี่น้องเด้อเราจ่ายลูกดีพร้อมนะครับเบิ่งลูกเพิ่นได้เพียง
ยาวอ้างค่ะ
สุดยอดสุดยอดโคมนี่หกหมื่นห้าพันบาทส่งฟรีได้เหมือนเดิม อยากได้อยากเปลี่ยนได้คือเก่า
ได้คือเก้าค่ะ
นะครับโอ้คักคักคัก ไปปล่อยไปซะมันฮ้อน
ห่อนอยากแมบน้ำแล้ว
อยากแมบน้ำ โอ้ได้การเขาเปิดกว้างนะครับ เป็นควายอ่างเขาชั่วเขาเนาะ
แมนค่ะ
เบื้องบักกับหูเด้อพี่น้องเด้อเบื้องบักกระดูกบน
นี่บักเดียวค่ะ
บักเดียวพี่น้องเฮานะครับสวยๆเลย เอาพี่น้องครับบัดนี้เบื้องชุดที่สามของรายการปาดโถตัวผู้ของตัวเมียนี่
ตัวผู้ค่ะ
โอ้อนาคตพ่อพันธุ์
อนาคตพ่อพันธุ์ค่ะ
ปาดตัวลูกเต้าเล่าไผครับนี่
ลูกชายเพชรแชมป์ค่ะ
อืม
เกิดจากการผสมตัวมีเอกสารค่ะ
เพชรแชมป์
อายุ แปดเดือนสูงร้อยสามสิบห้าบวกลบค่ะ
ผสมตัวมา
จ้ะ
แปดเดือนสูงร้อยเท่าไรก็
สูงร้อยสามสิบห้าค่ะ
แปดเดือนดิเนี่ย
แมนค่ะ
แปดเดือนสูงร้อยสามสิบห้าพี่น้องเฮานะครับเพชรแชมป์ อ่ายักษ์ใหญ่ทางอุดรธานีพี่น้องครับเพิ่นเป็นลูกเพชรแชมป์นี่เป็นลูกของเก่าเจริญพี่น้องครับ ปอดทูขาไหมเบิ้งเล็บเด้อพี่น้องเด้อเบิ้งเล็บกับขานะครับกับขาคน
บ่เป็นเสือกคือกันค่ะนี่
สนเข้าไหม
จ้ะ
แบบล้อเลยพี่น้องเฮาตัวนี้นะครับหัวโหนกนุ่นดี เขาเปิดกว้างทรงเสียอัตลักษณ์ชัดเจนตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องใส่ถุงน่องขาว เล็บนี่พะโล้พะงานนี่ลีพี่น้องเฮาพุ่นนะ ปาดหนาวหันขางมา บนเป็นเชือกเด้อพี่น้องเด้อย้ำนะครับเพื่อพี่น้องเอาไปพัฒนาต่อมัน ไปผูกน้ำมูบ่ได้ดิ ต้องไปฝึกเชือกซะก่อนนะครับโอ้ยยาวตัวนี้แม่เนาะ
ยาวดู
นี่นะครับลูกชายเจ้าเพชรแชมป์ผสมจริงมากนะครับแปดเดือนสูงร้อยสามสิบห้าบวกลบลำต้นลำตัวลำชิ่งนะครับยาวมากแล้วก็ข้อกายข้อตั้งดี
ค่ะ
หางเลือกดีเนาะ
แม่นค่ะ
หางเลือกหางลามดีถ่ายลงนะครับตัวนี้แม่เพิ่นใหญ่ปานไหนบุนี่
แม่ร้อยห้าสิบได้เนี่ย
โอ้สมพ่อเพิ่นใหญ่เนาะ แต่ว่าขาเพิ่นนี่โพดอีหลีพี่น้องครับมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งตัวจริงเด้อพุ่นน่ะป๊าดตัว พ่อแสนบ่ตรงสินะ
บ่พอค่ะไอ
เท่าไหร่
เปิดไว้สี่หมื่นห้าค่ะ
สี่หมื่นห้าพันบาท
จ้า
ลูกชายเจ้าเพชรแชมป์ เจ็ดเดือนสูงร้อยสามสิบห้าบวกลบ
สนามได้ได้ค่ะไอ้นี่
เกิดจากแม่ร้อยห้าสิบพี่น้องครับอันนี้ผสมจริงมากเอกสารถือว่าชัดเจนพี่น้องครับ เนี่ย อุ้ยเบิ่งในเบียง หันถ่ายมาบัดนี้
ร้อยดีค่ะ
เนาะ โอ้ โอ้ยเงาหางแม่ป้าดตัว
ไข่งาม
บุ้ยเงาหางเพิ่นพี่น้องเฮาเบิ่งในเปียง โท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  พุ่นน่ะเงาหางบักย่างไงพี่น้องครับเอา
แม่เพิ่นนี่ใหญ่ดีค่ะนี่ไปเบิ้ง ไปเบิ้งแม่เพิ่นได้ค่ะอยู่บ้านผือค่ะนี่
อ๋อ
ก็อยู่อุดรเลยค่ะ
เอา ถือว่าที่ไปที่มานี่คือชัดเจน
ชัดเจนค่ะ
แม่ร้อยห้าสิบไปเบิ้งได้
แม่นค่ะ
แล้วก็ผสมจริงมาประวัติชัดเจนเพชรแชมป์พี่น้องเฮา
แม่นค่ะมี มีเอกสารค่ะเพชรแชมป์
นะครับเบิ้งเงาหางเพิ่นโหลดมาเอาหนาเอาขางมาไหม สี่หมื่นเท่าไหร่ก่อน สี่หมื่นห้าพันบาทพี่น้องครับโอ้ยใหญ่ดีเลยพี่น้องเฮา
แลกได้เปลี่ยนได้เหมือนเดิมค่ะ
ผมมักกระดูกกระเดี่ยวเพิ่นนะครับแลกได้เปลี่ยนได้เด้อพี่น้องเด้อคือเก่าเหมือนเดิมนะครับสี่หมื่นห้านี่คือราคาห้องนะครับ
ผู้ใดบ่ทันโตบ้างหัน
อ่าแล้วก็เพิ่นก็ส่งให้พร้อมเนาะ
จ้ะ
อีสานบ้านเฮาเพิ่นส่งให้ได้เบิดนะครับ พูดหน่อยไหมโธ
ยก่ดีดีเลยค่ะ
มาเอาหน้ามาบัดนี้หน้าเขาเปิดเปิดมา
ปั้นได้รอๆเลยค่ะไอ้นี่
นี่ ฤดูกาลหนาพี่น้องเฮาปีหน้านะครับตัวนี้เขาในรุ่น ลูกควายไม่เกินหนึ่งปีนะครับได้เลยแล้วก็สิใหญ่ก็มูพร้อมในรุ่น เบิ่งในเปียง อู้
ไปเบิ้งแม่ได้ค่ะ
ปาดชัดเจนพี่น้องเฮาผสมจริงมาเลยเนี่ยเพชรแชมป์นะครับโดนๆในท้ายเถือลูกตัวนี้
แม่นค่ะนี่นี่ตัวที่สองค่ะตั้งแต่ท้ายมา
เพราะว่าสมัยได้จี ผมแต่แต่เพชรแชมป์เป็นบ้าวนี่ผมเคยได้ไปเห็นอยู่นะครับเขาก็ใหญ่หน้าก็รอพี่น้องเฮา พุ่นน่ะกระดูกกระเดี่ยวใหญ่ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวนึงที่คือพอแต่ว่าสวนสวนเข้าไม้กับหูครับพี่เนาะ
หน้าตาบล็อกบล็อกเดียวกันเลย อันนี้ก็ค่ะ
สวนเข้าไม้กับหูครับอยู่ดิเนาะ
หูหู
เบิ่งได้ไหมขนาดไอ้สวนเข้าไม้ไม้ได้พี่น้องเฮาเนี่ย อู้ตำนี้ได้มีบ่
บ่ค่ะตำนี้รอโพด
ตำนี้รอโพด
จ้ะ
โอ้
รออีหลีหน้าคม
รอแล้ว โพดแล้วตัวนี้เนาะ เอาอนาคตพอพันธุ์ผู้ใดหาอย่าพลาดพี่น้องเฮาแลกได้เปลี่ยนได้คือเก่าสี่หมื่นห้าพันบาท
นักปั้นนี่
โอ้ยยาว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 ชิ่งดีข้อไกล นะครับทรงดีตามนี้บ่มีไปเบิ่งตัวต่อไปเฮา โอ้ยเบิ่งในเปียงพี่น้องครับ
ให้เบิ่งคักๆก่อน
ถ้าเสียถ้าเสียพี่น้องเพิ่นว่าบ่คักสิ
มันรูปรอย
ถอยอีกถอยอีกถอยอีก ถอยอีกหน่อยหนึง โอ้ถ่ายไหม ถอยอีกบักลาถอยอีกถอยอีก อ่ะอีกอีกอีก เพิ่นบ่เป็นเชือกพี่น้องเฮา จุงนาจุงนาถ้าเป็นแบบนี้จุงนา ขาหนึ่งพอ เบิ่งเอาโลดพี่น้องเฮานะครับความยาวของเพิ่นเป็นใด ปาดตัว
ค่ะนี่ของแท้
ของแท้ของแท้พี่น้องเฮาผู้ใดหาพันธุกรรมนะครับเพชรแชมป์นะครับปูเพิ่นคือเก่าเจริญนะครับพ่อพันธุ์ ดังๆนะครับตัวนี้เลยสุดยอด ไปคักแล้วบัดนี้ โพดโพ หมกม่วงหมกอื้อ
<laughs> มาลูกมา
เอาพี่น้องครับบาดนี้เบิ้งตัวสุดท้ายของรายการนะครับสาวน้อยเฮ้ยนุ่มหน่อยตัวนี้
สาวน้อยค่ะ
สาวน้อยอายุ
สาวน้อยอายุหกเดือนค่ะลูกสาวเบิ้มพันล้าน
หกเดือนลูกสาวเบิ้มพันล้านป้าดถูกเพิ่นสูงอะไรเนี่ยหกเดือนนี่
สูงร้อยยี่สิบสี่ค่ะ
ปะโทษบ่ธรรมดาตัวนี้
จ้ะ
บู๊แม่เพิ่นใหญ่ปานไหนคือสูงดีแท้
แม่ร้อยสี่สิบแปดค่ะตัวนี้
เกิดจากแม่ร้อยสี่สิบแปดเด้อพี่น้องเด้อลูกสาวเบิ้มพันล้านนะครับพอพันในตำนานอีกตัวหนึ่งพี่น้องเฮาที่ส่งลูกเข้าสนามประกวดนะครับ เพียบพี่น้องครับ โอ้อัตลักษณ์ไหมป๊าดขาบักใหญ่พี่น้องเฮา อุ้ยอัตลักษณ์ไหม เอิกใหญ่ข้างเนาะ
จ้ะ
อกใหญ่ไหล่กว้างๆพี่น้องเฮาพุ่นน่ะเบิ่งอัตลักษณ์เพิ่นตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาว สวยๆเลยตัวนี้นะครับลูกสาวเบิ้มพันล้าน หกเดือนสูงร้อยยี่สิบสี่เกิดจากแม่สูงร้อยสี่สิบแปด เปิดจักบาทครับ
เปิดไว้สองหมื่นหกค่ะ
เท่าไหร่ก่อน
สองหมื่นหกพันบาท
โอ้ยงบหน่อยทุนหน่อยพี่น้องเอ้ยนะครับวาสนาบ่ฮอดตัวละแสนคือเพิ่นเอาตัวนี้ไปปั้นนี่โพดแล้วเบิ่งในเปียง โอ้ ตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาวเอิกใหญ่ไหล่กว้างพี่น้องครับเรียบเรียบดีเบิดพี่น้องเฮา
แต่ เป็นตะเลี่ยงค่ะ สำหรับผู้ทุนหน่อยค่ะตัวนี้
หัวใหญ่ทางเขาเปิดดีเนาะ
หูพร้อม จ้า
เอาหันถ่ายมาบัดนี้ ผู้ทุนหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเอาตัวนี้ไปปั้นนะครับ โอ้ลมแห้งครับวะ
มาลูกมา
อ่าให้พี่น้องได้เบิ่งถ่ายทำได้ไหม อ่าเออจังสันน่ะอุ้ยถ่ายนี่นี่นี่สไตล์เบิ่มพันล้านพี่น้องเฮานะครับ ถ่ายม่นมึงขึงเลยโอ้ถ่ายเปิดคักนะครับแม่ร้อยสี่แปดได้เนาะ
จ้า
ตำนี้ได้มีบ่
บ่ค่ะ
เอารับประกันตำนี้ให้ส่งได้บ่ตัวนี้
ส่งได้ไอ้
ไกลปานใด
ส่งร้อยโลค่ะตัวนี้มันไม่ได้เปิดหลายค่ะ
ไม่ได้เปิดหลายเนาะ
แมนค่ะ
เอาร้อยโลพี่น้องเฮาตัวนี้นะครับลูกสาวเบิ่มพันล้านหกเดือนสูงร้อยยี่สิบสี่เกิดจากแม่สูงร้อยสี่สิบแปดนะครับ
สวยค่ะ
ใหญ่หนาตัวนี้ โทษโทษโทษเพิ่นเศร้างอไป
<laughs> นี่แหล้วงอจากน้อยอยู่ค่ะนี่
<laughs> งอยังน้อยอยู่ว่าเป็นหยังพี่น้องเฮานะครับ อ่าซื้อหัวอาหารถุงหนึ่งกับพ่อพี่น้องเฮานะครับให้กินมือละถ้วยมือถ้วยพ่อเพิ่นบ่ยุบพี่น้องครับโอ้ยสุดยอดเลยตัวนี้
บ่อยู่ไอ้บ่
โอ้แน่นตึกเลยพี่น้องครับพูดนะ
กินดีค่ะ
อัตลักษณ์เพิ่นก็ดีเอิกก็ใหญ่ไหล่ก็กว้างหัวก็โหนกนุ่น สุดยอด สองหมื่น
ค่ะ
สองหมื่นหกพันบาทพี่น้องครับ โอ้ พูดหน่อยไหม โอ้ยบ่มีมองดอกเอามักตัวใดสนจิตสนใจตัวใดพี่น้องโทรมาสอบถามพูดคุยต่อรองราคากับเจ้าของเพิ่นนะครับเดี๋ยวรับในเบอร์โทร
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
สามเก้าสี่
สามเก้าสี่
เก้าสามสามห้าค่ะ
เก้าสามสามห้านะครับเป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์
จ้ะ
โทรได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
แม่นค่ะ ถ้าอยากยกคู่นี่ก็ได้เด้อค่ะนี่
คู่ใด
นี่แล้ว
คู่บังหันกับคู่ไม่ครับตัวนี้บ่เฮ้ยไหน
นี่ยก ยกพิเศษก็ได้ค่ะนี่พ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์นี่
ไปอยากยกพิเศษก็ได้เพิ่นว่า มา ปาโท ใส่พิเศษอ่ะ เดี๋ยวใส่ไข่บ่ คู่นี้บ่
ใส่ไข่จังแซ่บ
อืม <laughs> หล่นจอพี่น้องเฮานะครับ ว่าเป็นอย่างนี้มันยาว ตัวผู้นี่ยาวอีหลีนี่พี่น้องเฮาเบิ่งเด้อเดี๋ยวผมไปเบิ่งตัวผู้นี่นะครับแล้วก็ตัวตัวตัวแม่นี่แม่ท้องแรกที่เห็นบ่
แม่นค่ะ
เบิ่งความยาวของเพิ่นใส่กันเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นปื๊ด ขันยกคู่นี่พิเศษบ่เนี่ย
พิเศษค่ะโทรมาค่ะ
พิเศษทั่วมา
จ้ะ
สิใส่ไข่ให้พร้อม
แม่น
<laughs> จูงกันมาอีกมันหล่นจอ
มานี่ลูกมา
โอ้เออจับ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 ปะโถ โถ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 เบิ้งพี่น้องเฮาเบิ้งเอาเลยนะครับ
เห็นไหม
อืมเบิ้งเอาเฮาบัดนี้
เห็นไหมลูก
เนี่ย สดพร้อมสวยพร้อม รอพร้อม อืม เทียบว่าตัวนี้คลอดลูกนะครับพี่น้องเฮาถ้าได้ตัวนี้ได้ตัวนี้ไปคลอดลูกปุ๊บตัวนี้ก็พอพอพ่อผสมได้พอดีนะครับนี่พอพันธุ์เพิ่น ปวดแน่นอนบ่เอามีราคาพิเศษถ้าใหญ่คู่นี้เนาะ
จ้ะ
หรือว่าอยากจับตัวใดใส่กันกับตัวใดก็ได้เนาะ
แม่นค่ะมาคู่ใดก็ได้
ได้ตลอดพี่น้องเฮานะครับสวยๆหล่อๆวันนี้ที่เด็ดนะครับเอาขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมดีเสมอมาสำหรับวันนี้พ่อไว้สำนีสำหรับพี่น้องครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ